อลลิวูเกลยนในไทยแลนด์อาทิตย์นี้พบกับเกมอ e ีเมโลดี้ของเจ๋งบิ๊กแอสแพทวงเคลียร์และเติร์ดทิลลี่เบิร์ดที่เพราะสุดๆเท่าที่เคยมีมา นักร้องเหล่านี้ดันต้องมาปะทะคารมกับดีเจฝีป,ปากกล้าที่พาให้ค้ำจะเหนื่อยยิ่งกว่าขึ้นคอนเสิร์ตแต่จ,จริงๆอ่ะ,อะชอบมากๆเลยพี่เคียววงแพทพี่เคียววงแพทพี่นหนุ่มแบบแพทวงเคียวทำไมอะคะนี่ผม,มปกติเป็นแฟนบิ๊กแอดเลยนะเวลาบิ๊กแอดมานี่ผมจะหโหร้องเพลงตามเลยร้องะะอะไรนะครับจีมพ่อโจนะครับจีมพ่อโจ พ,พ, JI, i, up, พี่เติร oui, ์ดน mm ้องก็ร้องเพลงเป็นนะเพลงคิดถึงนั่นแหละคิดถึงพี่น้อยคิดถึงพี่น้อยนะวันนี้รายการกูมีเรตติ้งแน่นแน่อาทิตย์ที่ส7เมษายนนี้6โมงยีนาทีดูทีวีกด33ดูมือถือกด3 plus